บุฟเฟ่ต์นะคะในราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาท ก็คือรวมเนื้อรวมเครื่องดื่ม เครื่องเคียงไม่อั้น
ทุกคนเนื้อนุ่มมากพอมันติดกับแบบส่วนที่มันเป็นมันแล้วย่างมาแบบกำลังดีอ่ะไม่เหนียวเลย
หืม
ใหญ่มากอืมนี่ซื้อกลับบ้านปะ
กลิ่นหอมมาก แล้วตัวเนื้อคือแบบฉ่ำอ่ะ
นี่คือ อืม
กุมจิกุมจิ เปรี้ยวสะใจจริงๆคนคือเนื้อเขาฟินมากอ่ะ คนที่เป็นสายเนื้อคือแบบแนะนำให้มาร้านนี้อ่ะ
ต้องรอ
สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ใช่กลับมาอีกแล้ว ซึ่งคอนเทนต์นี้ก็เป็นการกลับมาของร้านอาหารเกาหลีค่ะ
ใช่กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาแบบเกาหลีที่เน้นเนื้อเนื้อ
ปกติเราจะไปแบบเน้นหมูใช่ไหมคราวนี้จะมาเน้นเนื้อสำหรับใครที่เป็นสายเนื้อห้ามพลาด
ร้านนี้ก็คือแอบจะลึกลับนิดนึง เพราะว่าต้องเข้ามาในสุขุมวิทซอยห้านะคะทุกคนแล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลย
ใช่ ใช่
แล้วก็ต้องจอดรถอีกที่หนึ่งแล้วค่อยเดินเข้ามานะ
ใช่
ก็คือต้องไปจอดรถที่อาคารเบญจา
จะเป็นตึกแบบสีเหลืองๆอยู่ขวามือนะคะเราเพื่อนๆก็เดินถอยย้อนกลับมานะร้านก็จะอยู่ขวามือ
ทางขวามือจะเห็นป้ายที่เขียนว่ายูชันนี่
ร้านนี้นี่แหละ
แล้วก็เดินตรงเข้าไปในนี้เลย
มันจะชื่อว่า Guest Hotel นะคะ ซึ่งโรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมของเฟิร์นเอง
ไม่ใช่
ก็จะมีป้ายอาหารเกาหลีอยู่
นี่นะคะทุกคนก็คืออาจจะแบบลึกลับนิดนึง
ใช่แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ คือถ้าสมมติเดินเข้าไปก็จะเจอเลยนะคะนี่
นี่ นะคะ เป็นเมนูอาหารต่างๆ นานานะ ซึ่งเราจะกินนี่
สี่ร้อยยี่สิบบาท ทานได้สองชั่วโมง เนื้อไม่อั้น
ตำนานร้านลับปิ้งย่างเกาหลี หลบในโรงแรมเออ
เออ หลบในโรงแรม
หลบในโรงแรมด้วย
เดี๋ยวเราเข้ากัน
อ่ะ ข้างในก็คือบรรยากาศแบบโอ้โห
เหมือนโรงแรมแบบโรงแรมสมัยก่อน
นี่นะคะทุกคนข้างในก็คือบรรยากาศแบบมีที่นั่งที่โต๊ะนะคะแล้วก็มี่นั่งแบบว่าเฮ้ย
ใช ที่ที่พื้นเป็นเบาะอะไรอย่างงี้แถมที่เนี่ยยังมีห้องนั่งสำหรับแบบว่าใครที่มาประชุมส่วนตัวหรือ่ว่ามาเป็นครอบครัวอยากได้ความ
เออนั่งที่พื้นด้วย ใช
private อะไรเงี้ยที่ห้องนี้ก็จะมีใช่
ก็มีห้องส่วนตัวเหมือนกันนะคะทุกคนหาโต๊ะนั่งก่อนไป
มีหมด โอเคจะไปค่ะ
นี่ก็คือเข้ามาแล้วก็คือต้องสั่งอาหารเลย สั่งมาเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะในราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาทก็คือรวมเนื้อรวมเครื่องดื่ม เครื่องเคียงไม่อั้น จริงๆเขาเป็นบุฟเฟ่ที่มี สอง ราคาด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีราคา สี่ร้อยยี่สิบที่เราสั่งมาก็จะมีหมูมีเนื้อนะคะ
สี่ร้อยยี่สิบ
มีเนื้อทั้งหมด สาม อย่าง มีหมูทั้งหมด สาม อย่าง แล้วก็เครื่องเคียงไม่อั้น ผักต่างๆ ข้าว เครื่องดื่ม เป็นน้ำเปล่าอะไรเงี้ย ไม่อั้น สั่งได้เลย
ไม่อั้น
สอง ชั่วโมง และอีกราคาหนึ่งนะคะ จะเป็นราคาของเนื้อหมูอย่างเดียว
อ่า
จะเป็นสามร้อยสามสิบ บาท
สามร้อยสามสิบเอ้ยราคานี้โอเคนะ แต่ก็จะได้แบบหมูสองอย่างแม้มีสามชั้นกับสันคอ
สามอย่างสามอย่างนี่นี่หน้าต่อไปหน้าต่อไปนี่
มีมีเห็ดด้วยเหรอ
อันนี้นะคะทุกคนถ้าใครสั่งบุฟเฟ่เนื้อนะก็จะได้เป็น
อันซัง อันซังชัน
อันซังชัน อืมแล้วก็อันนี้เป็นคาลบีซัน และอันนี้นะคะก็เป็นเนื้อลายหินอ่อน สี่ร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยก็จะได้ทั้งเนื้อทั้งหมูเลย
อ่า
และที่นี่เขาก็มีพวกแบบเมนู à la carte ด้วยนะซุปกิมจิบูเทชิเกะพวกแบบเส้นๆอะไรต่างๆทั้งหลายหมี่เย็นเขาก็มี
อยากให้ดูข้าวมาก ข้าวมันมีความแบบเหนียวหนึบอ่ะ
เธอเขาจะบอกให้ฟังว่าตอนที่พี่เขายกข้าวมา
ดูดิ
เขาบอกว่ามีคนไทยไปกินที่เกาหลีแล้วกลับมามากินร้านเนี้ยเขาบอกว่าข้าวเนี้ยอร่อยเหมือนกินที่เกาหลีเลย
เหมือนเลย ใช่ป่ะ อันเนี้ยคือกิมจิคุณภาพ ฉันจะไม่ชอบกิมจิที่แบบสับจนเละใช่
ที่สำคัญคือถ้าเธอกินหมดอะไม่เป็นไรนะเติมไม่อั้น
แต่ไม่อั้นตกมือ
อันนี้คือกิมจิชิเกอยู่ในราคา สองร้อย บาท
วิเขาเสิร์ฟมาให้เราสองอันเลย
มีอีกอย่างหนึ่ง เธอรู้ว่าว่าตอนที่เขาไปกินที่เกาหลีอะไปกินเป็นครั้งแรกแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันแปลกดีเนาะ
เป็นไง จริงเหรอ คือเขาก็ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนแบบชอบกินซุปกินของร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่แบบว่า
แต่เนี้ยมันมาด้วยความเย็น
อันเนี้ยคือไม่กล้ากินไปเกาหลีไม่กินเลยเพราะว่าแปลก
เคยกินปะ งั้นอันนี้เป็นครั้งแรกที่เฟิร์นจะกิน
เหมือนเคยกินแต่มันเป็นแค่แบบน้ำเย็นอะมันไม่ได้เป็นน้ำแข็งแบบอย่างเงี้ย
เออ ตอนที่เขาไปกินที่เกาหลีอะแข็งกว่านี้อีก มาเป็นแบบก้อนๆเขาจะมีพวกแบบว่ากิมจิผักแตงกวาแล้วก็มีเส้นนะคะทุกคน อันนี้อาจจะเป็นแบบรสเผ็ดๆหน่อย
เฮ้ยแบบ
นี่ฉันตัดให้
อ๋อต้องตัดเหรอ
เราต้องตัดด้วยเหรอ
ให้กินง่าย
อ๋อโอเคพอละพอละ
เออ มีทับทิมกรอบกับน้ำแดงอยู่ก่อน
ๆสลิมด้วยอ่ะไม่ใช่
คือไปเกาหลีกี่ร้านกี่ร้านไม่ว่าจะร้านที่ไทยหรือที่เกาหลีก็คือไม่กล้าลองนะ
อันเนี้ยแหละต้องลอง
พอรู้สึกว่ามันแบบสลิมอะเหมือนสลิม ไม่กล้ากินอะ
ลองกินก่อนลองกินก่อน
แต่น้ำเขารสกลิ่นเหมือนแบบกิมจิอะน้ำเย็นอะ
แต่คนเกาหลีเขาชอบกินนะ เพราะดูในซีรีส์อ่ะอืม
ใช่แล้วเขาจะซดกันแบบซวบซาบอะ
นี่ดู
ไปกันเลย
อืมถึงว่าทำไมต้องตัด
สู้เขาพลอยฟันฟันที่เพิ่งทำมาสู้เขา
อืมเส้นเขาคือแบบไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนอ่ะ
อ๋อเย็น
เหนียวนุ่มหนึบ
มันเหมือนวุ้นเส้นเหมือนบุกหรือมา
เหมือนเรากินไข่มุกที่เป็นเส้นอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
แต่มีความแบบหนึบกว่านั้น
อ่าไหนลองอันนี้นิดนึงก่อนนะ
แล้วเส้นเขามาเป็นแบบเล็กๆ เธอมันไม่แย่เลย
อืมวันไหนอากาศร้อนๆคือกินเนี่ยได้เลยอะ
สีอะอาจจะดูเผ็ดใช่ป่ะ แต่ว่า
ไม่เผ็ด
น้ำซุปเขาอะรสชาติไม่เผ็ดแล้วมันมีกลิ่นหอมๆของแบบตัวกิมจิ
ของงา
ตัวงาแล้วก็แบบ
ผักดองอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นคนเกาหลีแท้ๆ แล้วเปิดมาประมาณแบบ สิบห้าสิบหก ปีแล้ว
อืม
เฮ้ยรสชาติดีมากจริงขนาดเมนู à la carte คือแบบได้เวอร์ อันนี้นะคะทุกคนถ้าใครอยากกินนะอยู่ในราคา สองร้อยสี่สิบ บาท เราพร้อมแล้วกับการกินปิ้งย่างนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มที่เนื้อก่อนเลย
มา
ให้ดูลายเนื้อแบบชัดๆว่ามันน่ากินขนาดไหน
ชัดชัด
อันนี้เป็นเนื้อส่วนที่แบบติดซี่โครงนะ
ติดกระดูกซี่โครง
อื้อหือเสียงไส้
เคยเล่นเคยเล่นเกมทำอาหารใน
ปิ้งย่างค่ะ
ตอนเด็กปะเออแล้วมันจะเป็นสิ่งนี้เลยอะใช่
ห้ามไหม้ด้วยนะห้ามไหม้
นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่ซอส
น้ำจิ้ม
ตามด้วยกิมจิสักหน่อย ไปแล้วนะ
ข้าวเขาอร่อยมากอะ
อืม
เรากินกับข้าวไปแล้วเดี๋ยวเขากินแบบห่อผักน้ำจิ้มนะคะทุกคนเขาจะมีให้สองแบบนะจะเป็นน้ำจิ้มซัมจังกับอีกอันนึงเป็น
อืม น้ำจิ้มน้ำมัน
น้ำจิ้มงา
หืมคำใหญ่หรือแม่ง
อื้อหือ
ใหญ่มากแต่อย่างที่พลอยบอกนะข้าวเขาอะดีมากมันจะมีความเหมือนแบบมันไม่ใช่ข้าวที่เปียกจนแฉะแต่มันจะมีความฉ่ำๆมันดูเหนียวเหนียวเหนียวนุ่มแต่มันจะไม่ได้เหนียวแบบเหมือนข้าวเหนียวนะทุกคนเนื้อนุ่มมากพอมันติดกับแบบส่วนที่มันเป็นมันแล้วย่างมาแบบกำลังดีอะไม่เหนียวเลยเลยมีความแบบ
เหนียวเหนียวนุ่มๆ หอมหอม
มีความหอมมากทั้งที่เขาไม่ได้หมักเลยนะ
เดี๋ยวลองจิ้มกับน้ำมันงา
อือหือสุดฟิน
อืมเมื่อกี้จิ้มกับผักใช่ป่ะ
อืม
ยังมันมันยังไม่ได้รสชาติของเนื้อขนาดนั้น
อืม
อย่างเงี้ยจิ้มเปล่าๆจิ้มน้ำมันงา
น้ำมันงามีให้ซื้อกลับบ้านป่ะ
กลิ่นหอมมาก
น้ำมันงาร้านนี้หอมมากนี่คือ
แล้วตัวเนื้อคือแบบฉ่ำอ่ะ
ฉ่ำใช่ไหมเห็นพลอยกินคำเมื่อกี้แล้วก็คือแบบสุดฟินนะ
โห
อ่าแล้วก็น้ำจิ้มไป โอ้โห หืมหืม
ข้าวเขาคือ the best จริง
พลอยจะปลาข้าวไปครึ่งถ้วยแล้วอ่ะ
ทุกคนแล้วที่สำคัญคือเครื่องเคียงเขาอะให้มาเยอะมากเลยนะอันนี้นะคะเป็นไข่ม้วนแล้วก็มีผักน่าจะเป็นผักโขมที่แบบน้ำมันงาแล้วก็น่าจะเป็นไข่ยำแล้วก็มีเกี๊ยวซ่านะคะทุกคนแล้วก็มีกิมจิเออแตงกวาดองจับเชแล้วก็มีผักยำมีกิมจิและที่สำคัญมีอันนี้เป็นน้ำซุปเนื้อ
เป็นเต้าหู้ แตงกวา เอ
ใส่น้ำซุป
อืม
เข้มข้นไหม
อืม
ใสๆ
รสชาติเหมือนแบบคล้ายๆน้ำซุปข้าวมันไก่อะแต่มันจะมีกลิ่นของเนื้อ
กินแบบมันเป็นน้ำซุปแบบใสๆเวลาเรากินเนื้อแบบเลี่ยนๆแล้วมาตบด้วยน้ำซุปก็คือดี
อืม เป็นแบบเชงๆนะเดี๋ยวให้ดูสามชั้นแบบอาปะปาย
ต่อเนื้อชิ้นส่วนต่อไปนี่
อันนี้ส่วนท้องน่าจะมีความเหนียวเหนียวขึ้นมานิดนึง
อันนี้คือเนื้อจะเยอะกว่าถ้าเห็นดูแบบดูจากลายเนื้อคือรู้เลย
ใช่ มันจะแบบไม่ได้เยอะเท่าเมื่อกี้แต่นี้จะแบบมีมันแทรก แอบจุ๊บเหรอ
มันหอมซีอิ๊ว
อืม
ตาเป็นประกายมาก
มันคล้ายๆแบบวุ้นอ่ะ
วุ้นเหรอ
มันมีรสชาติกลิ่นแบบซีอิ๊วซีอิ๊ว
ว้าวอีกแป๊บหนึ่งอ่ะได้แล้วคนขอชิมซุปได้ไหมโอ้โหหมูสามชั้นแบบใหญ่มาก
แล้วกิมจิคือแบบให้มาเป็นก้อนๆ
ใช่เนี่ยกิมจิ อืมรสชาติเขาจะไปทางแบบว่าเปรี้ยวอ่อนๆเค็มนิดๆแต่น้ำซุปของเขาอ่ะมันจะไม่ได้ข้นมันจะเป็นแบบใสๆอันนี้คือแบบว่ากินกินได้เรื่อยๆอ่ะกินแล้วไม่เหนียวคออ่ะ
ใสๆฮะ ตอนไปเกาหลีคือแค่มีซุปกิมจิอะเราไปนั่งกินอยู่ที่บ้านอะสบายแล้วอะกิมจิคือแบบคนซื้อกลับบ้านอะกิมจิอร่อยมาก
คิดว่าได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเฟิร์นจะจิ้มจิ้มอันนี้ใส่ไป
ไม่หกอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูจากทรงแล้วชิ้นนี้น่าจะมีความเหนียวหนึบพร้อมชนก่อนชนเต้งอืม
อืมมันไม่ได้เหนียวนะ
หนึบอยู่นะ
มันมีความหนึบอะแต่ว่ามันมันจะแบบน้อยหน่อย
แต่หอมมากถ้าถามส่วนตัวนะชอบติดกระดูกซี่โครงมากกว่า
ชอบอันเมื่อกี้มากกว่าเพราะว่าอันนั้นมันมีความแบบ
อืม เคี้ยวง่าย
และมีความมันแต่อันเนี้ยมันจะใช้แบบแรงในการเคี้ยวนิดนึงแต่มันไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะอันเนี้ยสำหรับคนที่แบบมีความ
อือ
healthy กิมจิกิมจิ
อืม
เปรี้ยวสะใจดีต้องคือเนื้อเขาฟินมากอะคนที่เป็นสายเนื้อคือแบบแนะนำให้มาร้านนี้อะ
ต้องรับ เครื่องเคียงอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะขนาดผักยังอร่อยอ่ะขอลองชิมนี้ได้ไหม
คือกินเครื่องเคียงอย่างเดียวอะพอใจแล้ว
พอใจแล้วอืมรสชาติเหมือนผัดซีอิ๊วหอมซีอิ๊วมากเกรดกูดเลยกูด
นี่อันนี้คือแบบลายสวยมากอันนี้เป็นเนื้อลายหินอ่อนนะคะทุกคน
ฉันว่าเนื้อฉันรัก
โอ้ย
เนื้อส่วนที่คนชอบไปไปกินชาบูป่ะ
ใช่
เอาไปก่อนเลย
เนี่ยอืม
อุ๊ยทำไมหน้าปริ่มอ่ะ
เนื้อมันมันจะมีความแบบบางมันแต่มันจะมีความเป็นเอ็นนิด
อันนี้เราก็กินในกิมจิป่ะ
ๆว้าว
ทุกคนคำในฝัน
คำใหญ่มาก
จบไปแล้วชอบหินอ่อน
อันนี้ใช่ไหม
ชอบหินอ่อนที่สุดอืม
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็คือดีอ่ะไม่ได้มีกลิ่นเหม็นเลยอ่ะมันเป็นกลิ่นหอมๆของแบบตัวเนื้อ
เดี๋ยวหมูบ้างไหม
ได้หรือเราจะจัดการเนื้อของเราให้ราบคาบ
ได้จัดไป
เนื้อจบแล้วมาต่อที่หมูดีกว่าหมูนะคะเขาก็จะมีพวกแบบสันคอสามชั้น
หมู สันคอ คอหมูย่างแล้วก็เนื้อหมักซอสนะคะ
อืม
มาเดี๋ยวเขาช่วยโอ้โหหมูเนี่ยน่าจะต้องใช้ระยะเวลานานกว่าเนื้อนะหมูน่าจะต้องแบบ นี่อันนี้เป็นสามชั้นนะคะ ดีไม่แพ้เนื้อเลยเพราะมันมีความแบบติดมันแล้วแบบแห้งๆนิดนึงอร่อยมาก อันไหนคือคอหมู
อืม
จุยซี่อ่ะ
แต่ถ้าเป็นร้านเนี้ยต้องเนื้อ
แป๊บนึงนะขออนุญาตอันนี้ขึ้นก่อนนะ
เอาจริงไฟที่นี่สุกทันใจมาก
อันนี้เป็นคอหมู อืมคอหมูเนื้อ
นี่สามชั้นเขาอาจจะแบบว่าชิ้นไม่ได้หนามากนะแต่ว่ามันยังมีความแบบชุ่มฉ่ำเคี้ยวเพลินอยู่คอหมูด้วยกินผักบ้าง
อืม
บางหมูบางหมูมิดเลยแค่นี้พอ
เราไปอีกอันอีกอันอ่ะ อือหือ ฉันให้คอหมูย่างที่หนึ่งสามชั้นที่สองมันแบบว่ามีมันแทรกอ่ะแล้วมันเป็นมันฉ่ำๆอ่ะ
อืม
texture ของคอหมูย่างมันจะคล้ายๆกับซี่โครง
คือตัวคอหมูอ่ะมันจะมีความแบบมันเยอะอ่ะคนที่ชอบกินมันฉ่ำๆ
กัดเข้าไปมันจะมีความแบบน้ำมันออกมาเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นชอบนะ เหมือนสเต็กเลยอ่ะ อันนี้เป็นส่วนของหมูหมักซอสนะคะทำการตัดเรียบร้อย
ต้องรออีกแป๊บนึง
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถ move on จากสามชั้นและคอหมูได้สามชั้นผสมคอหมูจ้า
ผักเขาใบใหญ่มาก
อืม
นี่โหช่ำๆมันร้อนทุกคนนี่
หมูมันรสชาติเหมือนหมูหมักซีอิ๊วดำแบบที่มันได้รสชาติแบบหวานๆอ่ะ
หมูอะนุ่ม
อืมใช่ใช่หมูเนี้ยนุ่มมากส่วนตัวชอบแบบไม่หมักมากกว่า
อืม มันได้รสชาติหมูแบบเต็มๆอ่ะ
อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอไปเติมของต่างๆแล้วก็กินหมูที่เหลือนะคะทุกคน
อิ่มมากทุกคนก็คือเมื่อกี้ที่เอามาให้ดูก็คือกินไปแบบเกือบจะหมดเลยนะคะซึ่งตอนเนี้ยอยากจะแบบ
แน่นท้องไปหมดแล้ว
แน่นมากอยากจะเปลี่ยนชุดเป็นแบบชุดสบายๆแล้วสำหรับใครที่อยากตามมากินกับร้าน YOUCHUN
YOUCHUN ถ้าถามถึงความคุ้มอ่ะต้องบอกเลยว่าสองชั่วโมง สี่ ร้อยยี่สิบ อะแค่เนื้อจานนั้นอะที่เรากินเข้าไปอะคุ้มแล้วเพราะว่าเนื้อเขาว่าค่อนข้างดีแล้วแบบเติมไม่อั้นเครื่องเคียงเขาก็คือรสชาติดีเลยนะ
จริง ใช่ สไตล์แบบเกาหลีแท้ๆว่ารสชาติแบบ original อะไรอย่างงี้เนาะเนื้ออะไรอย่างเงี้ยถ้าใครแบบว่าเอ้ยอยากทานแต่ว่างบไปไม่ถึงร้านที่แบบเป็นพันๆแพงๆอย่างเงี้ยร้านนี้เฟิร์นบอกเลยว่าไม่แพ้
อืม ตอบโจทย์มาก
ไม่แพ้ร้านอื่นร้านดังๆแบบหรือราคาแพงๆเลย
ร้านเนี้ยจะเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากกินเนื้อเน้นๆกินเนื้อเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่อะมันจะเป็นเมนู à la carte มากกว่าที่จะเป็นแบบเมนูอาหารเกาหลีแต่ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์อะเขาจะเน้นเนื้อทั้งหลายแหล่
อ่า ใช่จะเน้นเนื้อเป็นหลัก
ต่างๆนานาเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครไม่กินเนื้อวัวก็มีราคา
สามร้อยสามสิบ
เออก็มีราคาสามร้อยสามสิบนะคะที่เป็นหมูล้วนๆแต่ว่าถ้าใครที่กินเนื้อแนะนำเลยว่าสี่ร้อยยี่สิบเพิ่มอีกนิดเดียว
ใช่ อยากให้มาลองนะคะสำหรับร้านนี้อยู่ที่
สุขุมวิทซอยห้านะคะทุกคน เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ นั่งกินได้สองชั่วโมงด้วยกัน จะสั่งอะไรสั่งเลยบุฟเฟ่ไม่อั้น
ทั้งอิ่มทั้งอร่อยทั้งฟินแถมว่าคุ้มค่าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คุ้ม
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะไปแล้วคลิปหน้าทำอะไรเจอกันหมดโควิดเจอกันเกาหลี
เจอกัน เมื่อไหร่ต้องบอกว่าสปอนเซอร์มาไม่มีสปอนเซอร์ก็อดไป
หมดโควิดเจอกันเกาหลี
สาธุ
ตอนนี้เพลงที่ร้านเปิดเหมือนแบบ
บิวมาก
บิวมากพระเอกกำลังแบบตามหานางเอกในดงทุ่งหญ้าอะไรเงี้ย
เศร้าอ่ะเศร้าอ่ะ
ข้างนอกนี่หิมะตกอยู่นะ
เธออยู่ไหนเอาจังหวะนี้เจอกันแล้วนะพระเอกดึงนางเอกเข้ามาเขาจิมาสลังเงี้ย
ต้องตัดต่อต้องด่า
หนอเล่นอะไรกันเนี่ย
ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ